สวัสดีครับพีเพผมวันนี้เพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว Honor Pad 9 แล้วก็ Xiaomi Pad 6 ซึ่งเป็นแท็บเล็ตคู่ปรับกันในราคางบหลักหมื่นครับ ส่วนตัวพีใช้มาก็คือราคาที่พีซื้อมาตัวนี้พีซื้อมา 9,000 กว่าบาทครับ พีซื้อมา 8,000 กว่าบาทครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ไว้ให้สำหรับเจ้าตัว Honor Pad 9 แล้วก็เจ้าตัว Xiaomi Pad 6 โปรโมชั่นบางทีราคาอาจจะมีขึ้นมีลงนะครับผม โปรโมชั่นไม่แน่นอนเพื่อนๆลองไปกดในการสั่งซื้อตามลิงก์ของผมที่พีแนบให้ดูนะครับ เพราะว่าบางทีบางคนอาจได้ราคาต่ำกว่าพีก็มี บางคนอาจราคาหลักหมื่น แต่พี่รู้สึกว่าหลักหมื่นมันก็ยังคุ้มครับ มันเป็นแท็บเล็ตที่พี่ใช้งานมาทั้ง2ตัวนี้คือสเปคกับราคา คือมันเกินคำว่าคุ้มครับ อันนี้คือไม่อวยครับ จะอวยทำไมเราซื้อมาด้วยเงินของเราทุกบาทครับ ดังนั้นงดนะครับผมไม่อวยและพี่ก็ทำการอ่านคอมเมนต์ต่างๆครับ ที่เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาเกี่ยวกับแท็บเล็ตเจ้าตัว Honor Pad 9 แล้วก็ Xiaomi Pad 6 วันนี้พี่จะมาตอบคำถามแล้วก็รีวิวหลังจากใช้งานด้วยนะผมว่าเป็นไงบ้างเนาะจะขอรีวิวแบบบ้านๆเรียบง่ายนะครับผมตามคำแนะนำที่พีอยากแนะนำจริงว่ามันเป็นตัวแท็บเล็ตที่ใช้งานมาโอเคนะครับผมสำหรับพีนะพี่ผมจะขอพูดถึงสเปคตัวนี้ก่อนว่าสเปคของเจ้าตัว Honor Pad 9 ที่พีใช้งานมาคือรุ่นสเปคตัวไหนผมตัวนี้ที่พีใช้งานมาคือเป็นสเปคที่ใช้ตัวแรมนะผมที่เป็น8 จิกกับรอมผมตัวนี้ 256 จิกครับผมตัวนี้ Android เวอร์ชัน13 ครับผมใช้ตัว Magic UI ผมตัวนี้เป็นเวอร์ชันตัวนี้ 7.2 ผมก็ถือว่าในการใช้งานพี่รู้สึกว่า ROM ของ Honor มันจะมีความลื่นไหลที่ลงตัวมากครับ กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลังนะครับผม 13 ล้านผมตัวนี้นะครับ ในการใช้งานถือว่าก็มี auto focus และกล้องหลังนะครับผม ซึ่งหลายคนถามว่ากล้องคุณภาพดีไหม Honor ครับผมทำกล้องของตัวแท็บเล็ตได้ดีอยู่แล้วแหละในการใช้งานครับ แบตนะผมตัวนี้อยู่ที่ 8,300 มิลลิแอมป์นะผมตัวนี้เนาะที่ให้มา ถือว่าใช้งานทั้งวันก็เพียงพอแล้วสำหรับ PP ใช้งานมานะผมตัวนี้นะครับ Wi-Fi ก็ Wi-Fi เวอร์ชัน2.4 Wi-Fi 5 ครบครันครับ Bluetooth เวอร์ชันตัวนี้เวอร์ชัน5 5.1 สำหรับ P ถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้นะครับ นี่ เสียงผมลำโพงคือเป็นลำโพง 8 ตัวรอบทิศทางครับ คือจะโหดไปในอันนี้คือพี่ไม่อวยครับ คือลำโพงคือเสียงดังจริงครับ โดยใช้เสียงที่เป็น 8 ตัวบอกเลยว่าเสียงคือสุดมากครับ เป็นตัวลำโพงที่พี่รู้สึกว่าพี่ใช้งานมาของรุ่นนี้อ่ะคือมันสุดจริงครับ กับเรื่องลำโพงครับลำโพงนี่คือหายห่วงมากครับ 8 ตัวนี้คือเทพจริงนะเอาตรงว่า 8 ตัวคือเทพครับ กับตัวชาร์จที่ให้มากับกล่องคือ 35 วัตต์ด้วย ถือว่าชาร์จก็เร็วตัวนี้ไม่ได้กักสเปคให้เรามาเลยครับ คือสุดจัดครับ ตัวนี้ผมใช้ CPU ผมตัว Snapdragon ผม 6 Gen 1 นะครับผมบอกเลยว่าตัวซีรีส์ 6 Gen 1 นะครับผมตัวนี้เล่นเกมบอกเลยว่าหายห่วงครับ RoV ปรับ 60 เฟรมที่พี่เล่นมา ถือว่าสุดจริงครับ สเปค คือบอกง่ายๆเลยหน้าจอ 12.1 นิ้ว เป็นหน้าจอ 2.5K touch กดถือว่า work มากครับ ตัวนี้บอกเลยว่าคือคุ้มครับสำหรับใครเป็นสาย Entertainment หรือว่าสายใช้งานทั่วไปแบบต้องการหน้าจอใหญ่ พี่รู้สึกว่า Honor คือ work ครับ และ Honor แถมปากกาครับผมในตัวชุดมาให้ด้วย ซึ่งปากกาของ Honor ครับ มันสามารถใช้งานได้ง่ายแค่เรากดครับนี่ครับ เชื่อมต่อ พอเรากดที่ปุ่มผมมันจะทำการดึงตัวปากกาออกมาครับ แล้วมันก็ connect เลยครับผม เราสามารถวางตัวปากกาผมในการขีดเขียนได้ผ่านแอปของ Honor ได้ผมซึ่งบอกเลยว่ามัน work มากครับนี่ครับพี่ให้ดูเลยว่าทำไมมันจึงใช้งานได้ง่าย เพราะว่ามันเป็นปากกาที่แบบจับแล้วมันแบบมันลงเส้นนี่ครับผมนี่ครับให้ดูนี่ครับคือเวลาเราวางนิ้วเราก็ทำได้ ส่วนของ Xiaomi ต้องไปซื้อเพิ่มผมแต่พีไม่มีปากกานะครับ แต่ส่วนตัวไปลองของคนอื่นแล้วพีไปยืมมา ก็มันก็ใช้งานได้โอเคครับปากกาคือเมนูในการใช้งานก็ของ Xiaomi จะมากกว่า Honor นิดหน่อยครับเพราะว่า Xiaomi ทำปากกามาซะมากกว่าของ Honor หน่อยแต่โดยรวมไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับในเรื่องปากกานะครับ ความไหลลื่นถือว่าไหลลื่นพอๆกันครับ มาพูดถึงว่าเฮ้ยสเปคตัวนี้มันเป็นไงบ้างถ้าเทียบกับตัวนี้ผมในเรื่องของ CPU ครับ CPU ครับผมตัวนี้ใช้ตัว Snapdragon 870 นะครับผมกล้องนี่ครับกล้องพี่ชอบกล้องมากกล้องจะมีความชัดกว่าตัวนี้กล้องอยู่ที่ 13 ล้านนะครับผมก็คือเป็นกล้องที่มีไฟแฟลชครับตัวนี้ไฟแฟลชไม่มีนะผมตัว Honor Pad 9 ไฟแฟลชมีแต่พี่รู้สึกว่าพี่ใช้งานมาของเจ้าตัว Xiaomi Pad 6 มันเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานได้ง่ายครับ แล้วก็น้ำหนักมันเบา และเป็นหน้าจอที่มันพกพาง่ายครับ เพราะว่าหน้าจอ 11 นิ้ว ใครชอบจอใหญ่ดูหนังฟังเพลงจัดเต็มก็ไป Honor ครับลำโพงนี้ 8 ตัวชนะตัว Xiaomi Pad 6 อยู่แล้วแหละ แต่พี่รู้สึกว่า Pad 6 เสียงมันก็พอดีพองามครับ เสียงครับผมจูนด้วย Dolby Atmos ผมตัวนี้นะครับ นี่สำหรับน้ำหนักครับตัวนี้อยู่ที่ 500 กว่ากรัมครับอยู่นี้ 490 กรัมครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวนี้อาจจะน้อยเพราะว่าจอมัน11นิ้วเนาะสำหรับจอครับ 2.8K รองรับ HDR ของ Dolby Atmos ครับ บอกเลยว่าตัวนี้ฟังก์ชันในการดู Netflix คือเต็มแน่นอนครับอันนี้ก็ L1 L1 นะครับผม Netflix ก็สามารถรองรับในการใช้งานสูงเหมือนกันครับ นี่ ตัว ROM ครับพี่ใช้ตัว ROM 128 นะผม จริงๆ มันมี ROM 256 กับแรม8จิกเท่ากันนะผมในส่วนตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็เอาตรงนะ คือเป็นหน้าจอที่ refresh rate ตัวนี้จะมากกว่าผมตัวนี้อยู่ที่ 144 เฮิรตซ์ผมการ touch ของ Honor จะ touch ลื่นเหมือนกันแหละ คือ 120 เฮิรตซ์น่ะมันเกินความจำเป็นแล้วแหละ แต่อันนี้ให้มาคือ 144 เฮิรตซ์บอกเลยว่าสุดจริงครับ กล้องหน้าผมตัวนี้อยู่ที่ตัวนี้ 8 ล้านนะผมเท่ากันกล้องหลังคือ 8 ล้าน เฮ้ยกล้องหลังคือ 13 ล้านเท่ากันนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ กับแบตตัวนี้ให้มาคือเยอะกว่า Honor ครับ Honor ให้มา 8,300 มิลลิแอมตัวนี้ให้มา 8,840 มิลลิแอมครับ ถือว่าโอเคครับผมตัวนี้ให้มารองรับในการ fast charge ด้วยครับผมในกล่องแถมมา คือในกล่องครับผมไม่ได้แถมมานะ ลืมไป คือรุ่นนี้ไม่แถมมาเหมือนกับตัว Xiaomi Pad 5 ที่ไปครั้งคนถามมาเยอะเดี๋ยวจะสับสนขนาดพี่ยังสับสนครับ ซึ่งในกล่องไม่ได้แถมมา เราต้องไปซื้อหัวชาร์จ ซึ่งพีผมใช้หัวชาร์จยี่ห้อ เป็นยี่ห้อหนึ่งพี่ผมจะขอแนบลิงก์หัวชาร์จที่พี่ซื้อมาเป็นยี่ห้อของยูกินครับบอกเลยว่ายี่ห้อนี้อ่ะคือไม่ได้อะไรด้วยนะผมซึ่งพี่ใช้งานมาพี่ชาร์จมันรองรับ fast charge ของตัว Xiaomi ได้อย่างง่ายได้เพราะว่า Xiaomi ครับมันรองรับ QC4 QC 3 Plus QC 3 QC 2 PD 3ซึ่ง PD 2ซึ่งรองรับเกือบทุก PD อย่างซึ่ง Xiaomi ทำในการชาร์จได้อย่างง่ายดายครับบอกเลยว่ามันสุดมากครับในการใช้งานตัวนี้ครับเป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่าแล้วก็กล้องหลังครับถ่ายวิดีโอได้คือ 4K ครับมาพี่จะให้ดูว่าเฮ้ยหลังจากนั้นมาดูสเปคเสร็จแล้วจะให้ดูว่าเฮ้ยหน้าจอตัวไหนสวยกันครับนี่เปิดให้ดูเลยครับแสงสูงสุดเลยครับผม ถ้าพูดถึงหน้าจอความสวยงามพี่ชอบตัว Xiaomi แต่ถ้าชอบความจอใหญ่ที่ดูสบายตาพี่ชอบตัว Honor นะครับผมในการใช้งานเนาะในการแบ่งหน้าจอครับทั้งคู่สามารถแบ่งหน้าจอได้เหมือนกันนะผมเช่นพี่เข้า YouTube ใช่ไหมนี่ครับพี่ก็กดตรงนี้ครับผมนี่ครับแบ่งเข้าเดี๋ยวผมว่าของเจ้าตัว Honor ครับผมจะเป็นจอ HDR ครับเวลาเราดูครับมันจะสามารถ support ที่เป็นจอ HDR ได้อย่างง่ายดายครับซึ่งบอกเลยว่าจอ HDR คุณภาพของจอสามารถใช้งานครับผมการแบ่งจอนี่ครับเรากดตรงนี้แล้วก็แบ่งจอได้เหมือนกันครับซึ่งคุณสมบัติในการแบ่งจอก็เช่นพี่ดูรูปของผมนี่ครับก็ดูรูปได้เหมือนกันครับนี่ครับแบ่งจอซึ่งพีคุณสมบัติในการใช้งานก็เพียงพอครับนี่ ครับพีก็ทำการครับผมดูนี้ตัวนี้นะครับผมนี่ เราก็เข้าไปสุดเราดูหน้าจอผมแล้วก็ย้อนกลับไปเดี๋ยวเราจะดูครับ HDR ต่างๆครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ขอทดสอบผมในการดูให้ดูว่าเฮ้ยเราจะดูคอนเทนต์ต่างๆมันจะเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับ อันนี้พีก็ทำการดูหน้าจอให้ดูว่าเฮ้ยถ้าเราดูหน้าจอเป็น HDR มันจะเป็นไงบ้างนะครับอันนี้จะขอเข้าให้ดูเลยนะครับ นี่ครับเราเปิดฟังก์ชัน HDR ได้ผมแต่ตัว Honor จะเป็น 4K 60 เฟรมเฉยๆนะครับ นี่ปึ๊บแบบนี้อันนี้คือตัว Xiaomi Pad 6 จะทำ contrast ของภาพได้อย่างชัดเจนเพราะว่ารองรับ HDR HD นะครับผมนี่ให้ดูเลยแต่ตัวนี้จะเป็น 4K นะผม 60 เฟรมได้แต่ไม่รองรับ HDR ผมหน้าจอเนาะแต่หน้าจอก็ถือว่าความสว่างก็ไม่ได้แบบขี้เหร่นะครับผมคือทั้งคู่ทำผลงานของหน้าจอออกมาได้อย่างสวยงามครับดูครับสีสันออกมาได้อย่าง perfect เอาจริงนะ perfect มากครับ ครับให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้าง นี่ครับ คือหลอดภาพของสีครับของตัวที่เป็นแบบว่าของตัวMi Pad 6 จะมีสีที่ออกมามากกว่าครับที่พี่จะขอปิดไฟให้ดูครับคือให้ดูเลย ให้ดูครับว่าสีเป็นไงบ้าง นี่คืออันนี้ปิดไฟให้ดูเลยนะผมว่าถ้าเราปิดไฟมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ให้ดูสีสันของภาพครับออกมาได้อย่างชัดเจนซึ่ง Honor ก็ดูแล้วสบายตาครับตัว Xiaomi ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะคือ Xiaomi น่ะคือเป็นภาพที่ดูแล้วมันเป็น contrast ที่ ดูแล้วมันมีมิติของภาพที่ชัดเจนเพราะว่าหน้าจอ 2.8K เนาะมันอยู่ในจอ 11 นิ้ว คุณภาพมันเลยแบบ บีบอัดเม็ดพิกเซลทำให้มันชัดมันคมครับแต่เอาตรงนะ Honor น่ะ สำหรับพีนะ Honor คือมันสุดจริงครับสีสันภาพออกมาสู้แสงถือว่าสูสีกันมากครับหน้าจอถึงแม้ว่าจะไม่รอง HDR ครับไม่รองรับ HDR แต่คุณภาพของแสงออกมาคือมันสุดจริงครับเห็นไหมคือสวยครับบอกเลยว่าทั้งคู่หน้าจอสีสันออกมาได้อย่างเพียงพอครับคือมันเป็นแท็บเล็ตที่เอาตรงนะจอภาพถือว่าสวยครับส่วนมากเราใช้งานแท็บเล็ตนะผมเราจะไม่ค่อยดูแบบเล่นเกมหนักๆหรอกเราส่วนมากเราจะดูแค่ว่าเฮ้ยตัวแท็บเล็ตน่ะมันแบบหน้าจอสวยไหมลำโพงสวยไหม กล้องถ่ายได้พอใช้งานได้ไหม CPU สำหรับพีนะ CPU ก็ถือปัจจัยหลักอยู่แต่สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ได้แบบเล่นเกมหนักๆแต่เล่นเกมหนักๆครับผมทั้งคู่มันเป็น CPU Snapdragon มัน support ได้เกือบทุกเกม นะครับในการใช้งานแต่ความแรงยังไงก็ไม่สู้ตัว Snapdragon Series 870 แต่พี่รู้สึกว่าซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ของ Gen นี่ครับซีรีส์ Snapdragon 6 Gen 1 ตัวนี้บอกเลยว่ามันก็เล่นเกมได้สูสีกันครับไม่ได้แตกต่างถ้าเล่นเกมนี้เอาตรงนะพี่ใช้งานมาไม่ได้แตกต่างกันมากมายอะไรครับผมในเรื่องการใช้งานนะพี่ผมจะขอเปิดลำโพงให้ดูว่าเฮ้ยลำโพงมันเป็นไงบ้างนะครับผมในการที่เราเปิดเนาะครับขอเปิดเสียงสุดเลยว่ารู้ละลำโพงเป็นไงบ้างครับพี่ขอเปลี่ยนเพลงใหม่ก่อนครับ นี่ เดี๋ยวขอเปิดเพลงใหม่ก่อนนะครับผม เพลงนี้ ฟังแล้ว นี่ครับก็การทัดการกดของแป้นพิมพ์ก็ถือว่าใช้ได้ครับดูครับผมดูว่าลำโพง8ตัวจะเป็นไงบ้างนะครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two,
เพื่อความแฟร์ครับพี่จะเอาไมค์นะผมไว้ตรงบริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ
get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
เห็นไหมว่าเสียงของ Honor มีความกังวานออกมาโคตรเยอะ แล้วเสียงมันดัง มันฟังชัด กับลำโพง 8 ตัวรอบทิศทางครับผมยังไงเสียง Honor ก็ถือว่าสุดยอดครับ บอกเลยว่าราคาเรทนี้ Honor ทำผลงานได้ดีมากครับ มาดูเจ้าตัว Xiaomi นะครับผม Pad 6 นะ
Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food.
เห็นไหมครับว่าตัวของ Xiaomi Pad 6 ก็ทำเสียง 4 ตัวเป็นแบบ Dolby Atmos จูนเสียงโดยการใช้งานบอกแล้วมีการปรับ Equalizer ในการใช้งานก็ง่ายครับ ซึ่งฟังก์ชันถ้าลูกเล่นในการฟังก์ชันเรื่องการปรับเสียงครับ ตัว Xiaomi จะมีฟังก์ชันที่มากกว่าตัว Honor นะผมในการใช้งานเห็นไหมฟังก์ชันในการปรับ Equalizer แต่ตัว Honor เสียงนะผมในการจูนออกมา พี่ก็รู้สึกว่ามันเพียงพอครับผม เสียงดัง มาก
Today's gonna be a good day. Wake up.
ถ้าเสียงดังสำหรับพีนะ พีรู้สึกว่าเสียงมันเต็มอิ่ม เสียงเบสเสียงกลางออกมาได้อย่างเหมาะสม เสียงมันจะออกแนวใสๆครับ ถ้าใครชอบเสียงที่มันหนักแน่น ตัว Xiaomi Pad 6 จะมีเสียง
Good mood, but it's
ที่ มันโปร่งๆใสๆ แล้วก็มีความหนักแน่นผสมนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพแล้วแต่เอกลักษณ์ของคุณนะครับ ว่าชอบแบบไหนเนาะ
circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them.
เห็นไหมว่าเป็นลำโพงที่ทั้งคู่ทำลำโพงได้อย่างดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมแบบไม่ได้กักเลยคือมันโอเคสำหรับพีนะครับ มาดูว่ากล้องผมเป็นไงบ้างครับ เปิดกล้องหน้าจริงเนาะ พีจะขอเปิดกล้องหน้าให้ดูแล้วกันครับ นี่ครับ กล้องหน้าครับ ภาพเรียบคุณภาพนะครับผมในการแบบดูแล้วมันดูแล้วสบายตา Honor ก็ทำ skin tone ออกมาดูจะเป็นออกแนวอมขาว แต่ถ้าของ Xiaomi จะเน้นแบบสมจริงอมเหลืองครับ แต่ทั้งคู่ก็แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนตัวถ้าความไวยังไงตัว Xiaomi จะมีความวายที่ดูแล้วดูมากกว่าครับผม ก็คือในการใช้งานนี้ครับ พี่ขอถ่ายให้ดูครับ นี่ครับ อันนี้ความวายนะครับผม ตรงนี้ นี่ครับ แล้วแต่คนชอบครับ เอาตรงความวายนี้มันไม่แตกต่างกันมากครับ ในเรื่องความวายทั้งคู่ครับ skin tone เหมือนกันครับ แล้วแต่คนชอบ Honor ก็ทำดีนะ Honor ก็ทำ skin tone ของกล้องหน้าออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมสำหรับพีก็รู้สึกว่า Honor ก็ทำผลงานได้ดีครับ Xiaomi ก็ทำได้ดีครับ โดยรวมกล้องหน้าไม่แตกต่างกันมากครับ แล้วแต่คนชอบสำหรับกล้องหลังเนาะ ถ้าวิดีโอครับ วิดีโอนี้ยังไงก็ไม่สู้ Xiaomi Pad 6 อยู่แล้วแหละ เพราะว่า Pad 6 ถ่ายวิดีโอได้ 4K ครับ นี่ครับ พี่ขอปรับวิดีโอ นี่ครับ อันนี้วิดีโอครับผม นี่ครับพี่นี่ครับวิดีโอก็เฮ้ยแต่รูปภาพของเจ้า Honor ถือว่าวิดีโอทำออกมาได้อย่างดีนะครับ นี่ แต่ถ่ายได้ 1080p นะครับ Honor นี่ครับ
มาได้อย่างดีนะครับ
คือเสียงไมค์ดูดเสียงดีอยู่แล้วแหละ มาดูว่าผมเจ้าตัว Xiaomi Pad 6 นะครับ ถ่าย 4K ผมดู คือ 4K นี่มันถ่ายได้แบบสุดยอดมากเลยแท็บเล็ตตัวนี้อ่ะ นี่ครับ
ได้แบบสุดยอดมากเลยแท็บเล็ตตัวนี้
เห็นไหมว่าเสียงออกมาคือสมบูรณ์แบบครับ ซึ่งบอกเลยว่าพีใช้งานมาแล้วแหละ เรื่องกล้องนะกล้องหน้ากล้องหลังอ่ะ ตัว Xiaomi จะมีกล้องหลังที่มีคุณภาพดีกว่า Honor นิดหน่อยครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ ดูนะ นี่ครับ ให้ดู นี่ นี่ครับ จึ๊บคุณภาพของรูปภาพ แต่เอาตรงนะ แล้วแต่คนชอบครับ ใครชอบแบบ skin tone ที่สมจริงอ่ะ ก็ไปตัว Xiaomi ใครชอบแบบความฟุ้งฟิ้งหรือว่าอมขาว ก็ไปตัว Honor ครับ โดยรวมมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เรื่องกล้องแต่ถ้าพีชอบนะ พีชอบตัว Xiaomi Pad 6 ในเรื่องกล้องหลังครับ แค่นั้นแหละ แต่ Honor พีก็ชอบ พีรู้สึกว่า Honor เป็นกล้องที่ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมาก ความแบบแต่งเป็นความ beauty ของเราอะในการที่เราเอามาใช้งานทั่วไปถือว่าโอเคครับ มีความสวยงามไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าเฮ้ยในเรื่องในการใช้งานแบตเตอรี่ทั้งวันมันเพียงพอไหมสำหรับพีครับผมทั้งวันทั้งสองนี้ถือว่าเพียงพอ แต่พีผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าพีครับผมใช้ power bank อะตัวพวกนี้อะในการใช้งานซึ่งพีอะซื้อมาใช้งานเกือบ 2 ปีครับ มันทนจริง แล้วมันเป็น PD ผมมันรองรับในการ fast charge ทั้ง 2 ตัวด้วย ของออเซนนี่แหละที่พีซื้อมาครับ <coughs> by e loop นี่แหละ คืออันนี้ซื้อมาเองครับ แล้วก็ตัวนี้พีก็ใช้ครับผมเป็นแบตเตอรี่ของ O2 Project ครับ ซึ่งโคตรทนดูสภาพครับ สภาพในการใช้งานผ่านแบบคือแบบเอาไปแคมปิ้งอะไร ซึ่งชาร์จ 2-3 วันอยู่ได้ครับผมตัวนี้ พีซื้อมาวันพันกว่าบาทครับเดี๋ยวพีขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อพวก power bank เผื่อหลายคนอยากพกพา power bank ไปใช้งานนอกสถานที่เนาะถือว่าเป็นอะไรที่ perfect นะผม การเล่นเกมครับสำหรับพีเล่นเกมมา ROV ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ปรับสูงสุดได้เหมือนกันครับเกม Impact ปรับสูงสุดได้เหมือนกันแต่พี่นะว่าให้ปรับกลางต่ำก็เพียงพอครับ Free Fire Map ครับทั้งคู่เพียงพอในการใช้แต่ถ้าเกม PUBG Mobile เนี่ยจัดเต็มก็คือตัวนี้ครับผม ตัว PUBG Mobile ในตัว Xiaomi Pad 6 จะมีการใช้งานที่จัดเต็มมากกว่านะครับผมสำหรับพีก็รู้สึกว่ามันเพียงพอในการใช้งานในเรื่องการกราฟิกการตัดต่อ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับผมตัวนี้นะพูดถึงนะครับ มันไม่แตกต่างกัน ซึ่งหลายคนถามมาว่า ซื้อตัวไหนดีครับพี่ระหว่างตัว Honor Pad 9 กับ Xiaomi Pad 6 ถ้าใครดูหนังฟังเพลงจัดเต็มจอใหญ่ระบบเสียงจัดเต็มไป Honor แต่ Xiaomi ก็ทำได้หมดนะครับ แต่ถ้าใครเล่นเกมแบบเล่นเกมหนักๆหรือว่าใครใช้งานเรื่องจอสวยๆแบบเล็กๆพกพาง่ายก็ไปตัว Xiaomi Pad 6 ลำโพง 4 ตัวคุณภาพ ดูหนังฟังเพลง Netflix รองรับ HDR นะผมตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มครับ แต่วิดีโอ 4K 60 เฟรมทั้งคู่สามารถทำได้หมดเลยครับ เอาง่ายเลย ใครดูหนังฟังเพลง ตัวนี้เล่นเกมก็ได้ผม ซึ่งมันสูสีกันมาก แล้วแต่ใครชอบครับ ใครชอบแบรนด์ Honor ก็ไป Honor ใครชอบแบรนด์ Xiaomi ก็ Xiaomi ส่วนตัวพี่ใช้ 2 ตัวมันสูสีกันมากครับในการใช้งานทั้งคู่มันก็คือแท็บเล็ตที่มีคุณภาพเกินคำว่าคุ้มค่า คุณผมที่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้ง 2 ลิงก์กับโปรโมชั่นที่พีแบบซื้อมา 9,000 กับ 8,000 นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บางทีโปรโมชั่นอาจจะขึ้นจะลงนะผมขออภัยนะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ